สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซี ดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ไพ่ The World นะคะ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ มีแนวคิดที่ดีนะคะ หรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์นะคะ เกี่ยวข้องกับสื่อนะคะ ต่างชาติต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ The World นะคะ เรียกว่าวันนี้ชาววันอาทิตย์นะคะ สถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ชาววันอาทิตย์สามารถที่จะควบคุมจัดการสิ่งต่างๆได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องทุกข์ใจอึดอัดใจ หรือบางอย่างอาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดการรอคอยนะคะนะ การเคลียร์การจัดการนั่นเองนะคะก็เรียกว่าชาววันอาทิตย์นะ มักจะเป็นที่ปรึกษานะคะที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ หรืออาจจะมีคนที่เขามีความทุกข์ใจไม่สบายใจอึดอัดใจนะคะ เข้ามาปรึกษาเข้ามาขอคำแนะนำนั่นเอง บางคนอาจจะเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบ้านงานบริการได้นะคะ ดูแลผู้ป่วยได้นะคะนะ หรืออ่าเรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับจิตอาสาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์การงานวันนี้นะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยนะคะ อึดอัดแต่ก็ไม่รู้ว่าจะอ่าเรียกว่าหันหน้าไปทางไหนดีนะคะ เพราะเรียกว่าช่วงนี้อะไรมันก็ดูติดติดขัดขัดนะคะ ดูยังดูยังทำอะไรไม่ได้แบบชัดเจนเลยทีเดียวหรือคล่องตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้สิ่งที่ทำได้ก็อาจจะต้องหาความรู้ให้กับตัวเองนะคะ หาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ เรียนรู้นะคะสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าให้ทันกับเทคโนโลยีนะคะ โดยเฉพาะใครที่ค้าขายนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าสื่อออนไลน์เข้ามาด้วยนะคะ ส่วนการงานเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามันเป็นแค่ความเบื่อนะมันยังมีความมั่นคงดีนะคะ แต่ชาววันอาทิตย์อาจจะรู้สึกเบื่อๆเท่านั้นเอง ส่วนการเงินนะคะ มีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ แต่อาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะต้องเคลียร์ยังไงจะจัดการยังไงดีในช่วงนี้ โชคลาภมีไหมนะคะ มีโชคต่างถิ่นต่างแดน มีโชคจากออนไลน์นะคะ ตัวเลขจากคนป่วยจะให้โชคนะคะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้ก็เรียกว่า ความรักเนี่ยชาววันอาทิตย์นะคะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะ The World เนอะให้ความสำคัญกับครอบครัวให้ความสำคัญกับ คนในครอบครัวนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นความรักวันนี้นะคะเรียกว่าคนรักของคุณเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวเครียดๆทุกข์ๆนะคะซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องเข้าไปช่วยเขานะคะในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆนะคะหลายๆอย่างอันนี้หมอฟ้ามองว่าเป็นความรักที่ดีนะไม่ได้แย่นะคะแต่บางคู่ก็อาจจะรู้สึกว่าเครียดจังช่วงนี้นะคะทำไมรักมันเหนื่อยรักมันท้อจังนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคู่นั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณโสดคุณก็ไม่เหงานะคุณโสดก็คุณก็มีความสุขในแบบฉบับของคุณนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะขาเข่านะคะช่วงข้อเข่านะคะหรือบางคนเนี่ยเรียกว่าเกิดจากความเครียดนะความดันไมเกรนอาจจะถามหาได้ด้วยนะคะหรือแฮงแมนคนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้ด้วยค่ะหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์ค่ะความกลัวอยู่ที่จินตนาการนั่นแหละความจริงแล้วไม่มีอะไรเลยที่เธอต้องกลัวเลขหน้าไพ่มีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสามและเลขหนึ่งค่ะ วันนี้ชาววันอาทิตย์ถ้าจะทำบุญนะคะแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอยู่ยารักษาโรคหรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะขาเทียมนะคะเตียงผู้ป่วยหรือรถวีลแชร์นะคะ มาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์การเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะโอกาสนะคะนะเรื่องราวดีๆนะคะช่วงนี้การเงินนะคะก็เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามานะคะแต่เด็กถือไม้เท้ากับเจ็ดเหรียญในส่วนใหญ่การเงินจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะนะยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะอัศวินเหรียญนะคะใจใหญ่นะคะนักเสี่ยงโชคกล้าได้กล้าเสียนะคะช่วงนี้จะจะลงทุนทำอะไรชาววันจันทร์ก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะหรือหาความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนนะคะ เรียกว่าการลงทุนทุกอย่างมันค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงนั่นเองนะคะการงานนะคะมั่นคงนะคะใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะหรือบางคนช่วงนี้นะเรียกว่าอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของคำว่างานการเรียนหรือสิ่งที่ตัวเองทำค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะส่วนการเงินนะคะเหมือนที่บอกนะมีโชคเข้ามาทะเบียนรถจะให้โชคนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงนี้นะคะการเงินนะคะก็เรียกว่ายิ่งขยันมากยิ่งมีเงินมากนะคะขยันน้อยมีเงินน้อยนะคะเรียกว่าตามกำลังความขยันแต่ถามว่ามีรายได้เข้ามาไหมมีรายได้เข้ามามีการเงินเข้ามานะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะเรียกว่าต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของงานหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองมากกว่ารักมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าที่ควรนะคะเรียกว่า อดทนทำนะคะเพื่อครอบครัวนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่ามีคนคุยคุยเข้ามานะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจนะคะสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดหลังนะคะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์ค่ะ หมดเวลาที่เธอจะไปตามห่วงใยคนอื่นแล้วเวลานี้เธอควรหันมาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดและเลขหกค่ะ มาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคาร Tower Tower วันนี้ต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะโดยเฉพาะในเรื่องของคำว่าอารมณ์แล้วก็คำพูดนะคะเพราะว่า Tower เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้ตั้งใจนะคะหรือว่าบางอย่างพูดออกไปนะคะแล้วคุณอาจจะต้องมานั่งเสียใจกับคำพูดของตัวเองที่หลังก็ได้นะรวมถึงไพ่ใบนี้นะคะก็เรียกว่าฟืนไฟต้องระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้นะหรือว่านะคะข้าวของภายในบ้านนะคะหรือว่าเครื่องมือสื่อสารนะคะเครื่องใช้สำนักงานสิ่งต่างๆอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะเจ็ดไม้เท้านะคะช่วงนี้ต้องลุยต้องสู้อย่างเดียวเลยนะคะนะเรียกว่าต้องทำนะคะนะเรียกว่าเด็กถือถ้วยนะคะอยู่นิ่งอยู่เฉยเหมือนที่ผ่านมาไม่ได้แล้วนะคะเรียกว่าต้องต้องกระตือรือร้นเนาะต้องมีความขยันต้องมีความมุมานะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ในความขยันในความมุมานะก็อย่าถึงกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ อาจจะแบบ อ่าผงผางตรงจนเกินไปนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง รวมถึงการงานนะช่วงนี้ทำอะไรนะนะคะมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะสูงเข้ามานะคะเรียกว่าจากที่เคยขยันอยู่แล้ววันนี้อาจจะต้องทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็ทำด้วยความมีสติด้วยนะจะทำด้วยพละกำลังหรือว่าอารมณ์อย่างเดียวไม่ได้นะคะเรียกว่าต้องมีสติในการคิดในการลงมือทำในการตัดสินใจหรืออาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ ชาววันอังคารเนี่ยนะคะต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าด้วยนะคะเรียกว่า Tower เนาะเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะในสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่ได้คาดไม่ได้คาดเดาได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินวันนี้นะเรียกว่ามันมีแต่ในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายเข้ามามากกว่ารายรับนะคะบางคนนี้หมดไปกับการ ซ่อมนะคะซ่อมโน้ตบุ๊กนะคะซ่อมโทรศัพท์นะคะนะหรือข้าวของภายในบ้านที่มันเสียหายนั่นเองนะคะเรียกว่ามันอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะ ถามว่ามีเงินเข้ามาไหมเด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์แต่ก็อาจจะไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มร้อยนะหรือบางคนเนี่ยนะคะการเงินอาจจะหมดไปกับลูกหลานก็ได้ด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักวันนี้หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันในการทะเลาะกันหรือในการโต้คารมกันด้วยนะคะเพราะเรียกว่าไม่ได้ส่งผลดีให้เลยนะถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันนี่เรียกว่าจะถูกขุดคุยเรื่องราวเก่าๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะส่วนคนโสดนะคะวันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณ คุณยังโสดอยู่นะ คุณไม่ได้วิ่งตามหาความรักนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีอย่างอื่นที่มันวุ่นวายเข้ามานะคะทำให้ไม่ได้สนใจในเรื่องของคำว่าใครจะมองใครจะชอบใครจะไม่ชอบเลยนะคะ สุขภาพนะคะ กินทานอาหารต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกต่อมทอนซิลต่อมไทรอยด์นะคะนะช่วงคออาจจะเกิดการเจ็บนะคะไอนะคะอ่าก็ได้ด้วยนะคะ วันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะ ชาววันอังคาร มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ จำไว้นะ เธอมีเจตจำนงอิสระในการเลือกจัดการชะตาชีวิตให้กับตัวเองเสมอนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขเจ็ด และเลขหนึ่งนะคะ ชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรมรักษาศีลศีลห้าก็ได้นะคะ หรือใครที่ถ้าจะทำบุญก็เช้ามาใส่บาตรทำบุญได้นะคะ มาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธสิ่งที่เฝ้ารอสิ่งที่เฝ้าคอยนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะนะมีการเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ หรือบางอย่างคุณอาจจะต้องลุย คุณอาจจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าต้องไขว่คว้านะคะ หาในเรื่องของประสบการณ์การเรียนรู้ความรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวเลยทีเดียว หรือบางคนวันนี้นะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะได้แสดงศักยภาพฝีมือความสามารถที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ในการเป็นผู้นำในการพูดนะคะ หรือบางคนเป็นนักบรรยายก็ได้นะเมจิกเชียนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกสื่อนะคะ สื่อโฆษณานะคะ แวดวงบันเทิงนะคะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์นะ มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ ไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว การงานวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าราบรื่นเลยทีเดียว หรือถ้ามีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ เรียกว่าเมจิกเชียนเนี่ยส่วนใหญ่เคลียร์ได้จัดการได้นะคะ ด้วยสติปัญญาของคุณนั่นเองค่ะ ส่วนการเงินนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าการเงินมีรายได้ที่ดี มีการเงินที่ดีเข้ามานะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามาตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะสองตัวท้ายหรือตัวเลขจากเด็กนะคะ จะให้โชคค่ะ ส่วนความรักนะคะ วันนี้เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำสิ่งต่างๆกัน หรือถ้าเป็นคนโสดวันนี้มีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนถูกใจนะคะ หรืออาจจะเรียกว่ามีใครบางคนเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า ใจเต้นเร็วเนาะ ส่วนสุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือคู่แท้ของเธอ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขหนึ่ง และเลขหนึ่งนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่ถ้วยนะคะบ่งบอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์อาหารของกินสิ่งต่างๆนะคะจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะสิบเหรียญนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่วันนี้บางคนอาจจะลุกขึ้นมาเคลียร์บ้านจัดการบ้านทำความสะอาดซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านปรับเปลี่ยนมุมห้องนะคะอยู่มุกหมกมุ่นอยู่กับการจัดบ้านก็ได้นะคะหรืออาจจะมีงานเลี้ยงเล็กๆภายในครอบครัวนั่นเองนะคะเพราะถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะบางคนนะคะก็เรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับการงานอยู่กับหน้าที่อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำนะคะเรียกว่าแปดเหรียญเนี่ยนะคะการเงินนี่ยิ่งขยันยิ่งมีรายได้นะคะยิ่งมีเงินมากนะคะการเงินส่วนใหญ่ของคนวันพฤหัสจะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะการการค้าการขายนะคะวันนี้มีออเดอร์นะคะเข้ามาแบบรัวๆปังๆกันเลยนะคะการงานนะบางคนอาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนยังต้องทำงานหรือถ้าอยู่กับบ้านนะคะก็ยังมีในเรื่องของการพูดคุยติดต่อในเรื่องของงานวางแผนวางแผนในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะเรียกว่าอาจจะแบบวันหยุดอาจจะไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะส่วนการเงินนะคะสิบเหรียญแปดเหรียญเป็นการเงินที่ดีนะคะมีโชคเข้ามามีการเงินที่ดีเข้ามาบางคนอาจจะไปดูบ้านไปดูคอนโดนะคะไปดูอพาร์ตเมนต์นะคะก็อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะหรือว่าอาจจะต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะคะส่วนความรักนะคะอาจจะมีบ้างลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเท่านั้นเองนะคะโดยภาพรวมเนี่ยเป็นความรักที่ดีมากกว่านะคะเพราะไพ่ถ้วยนะคะแต่บางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยอาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างเท่านั้นเองหรือถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่ามีคนเข้ามานะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณเลยทีเดียวนะคะสุขภาพวันนี้จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะปวดหลังปวดช่วงกระดูกสันหลังเกิดจากการนั่งนานนะคะหรือทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานมากนั่นเองค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสหันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์มีเลขแปดนะคะหรือตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากคนรักจะให้โชคค่ะวันนี้นะคะชาววันพฤหัสเนาะก็เรียกว่าหมอฟ้าแนะนำว่าปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะโดยเฉพาะหิ้งพระนะคะบ้านไหนที่มีหิ้งพระก็ดูแลในเรื่องของความสะอาดนะคะน้ำขึ้นหิ้งพระด้วยนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์สิบถ้วยสุขจริงๆนะสิบถ้วยเนี้ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะคะนะความสุขความเข้าอกเข้าใจนะคะหรือว่า เรียกว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะ การผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเจอเจอผู้คนนะคะ เรียกว่าบางคนนี่อาจจะไปกับครอบครัวกับคนรักก็ได้นะ The Lover นะคะ ธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การค้าการขายนะคะก็เรียกว่ามีออเดอร์เยอะนะคะ หรือบางคนวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาต่อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามานะคะ เรียกว่า The Lover เนี่ยงานตั้งบูธงานอีเวนต์ได้นะ งานที่เกี่ยวข้องกับการพูดนะคะนะ งานสื่อสารนะคะ งานค้าขายได้หมดเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าวันนี้เด่นในเรื่องของการพูดนะคะสองเหรียญอาจจะมีบ้างความภาวะพะวงกังวลนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าคุณจะได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีเข้ามาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำสิ่งต่างๆ เรียกว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าเครียดทุกข์อึดอัดมันจะมีทางออกที่ดีเข้ามาในวันนี้นะคะการเงินสองเหรียญบางทีมีบ้างเนาะกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการจัดการบริหารในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เรียกว่าการเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ความเสน่หานั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้การเงินยังคล่องมืออยู่นะ หมอฟ้ามองว่าการเงินคุณไม่ได้ติดขัดนะคะ เพราะมันยังมีรายได้เข้ามาอยากกินอะไรได้กินอยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากไปไหนก็ยังได้ไปนะคะ เรียกว่ายังมีเงินพาครอบครัวพาคนที่รักไปนั่นเองค่ะส่วนความรักนะคะ เรียกว่ามีความสุขดีนะคะนะ บางคู่อาจจะมีโอกาสได้พาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้านไปปิกนิกไปต่างจังหวัดนะคะนะ ไปเดินเที่ยวนะคะ ไปรับลมชมวิวกัน หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ ก็เรียกว่ามีคนคุยเข้ามานะ บางคนนี่อาจจะไม่ได้คุยคนเดียวนะ อาจจะคุยถึงสองคนนะคะ เรียกว่าอยู่ในช่วงของการเลือกเนาะว่าเอ๊ะจะจะเลือกใครดีนะคะ อารมณ์ประมาณรักพี่เสียดายน้องด้วยนะสุขภาพวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการยืนการทรงตัวนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์ค่ะ รู้ไหมมีใครบางคนอยากกอดเธอจะแย่อยู่แล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งมีเลขหกและเลขสองค่ะ หรือตัวเลขจากคนรักคนในครอบครัวนะคะ มาดูชาววันเสาร์กันบ้างค่ะ ชาววันเสาร์ไพ่ The Star นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าหยุดพักผ่อนนะ อยู่กับตัวเองอยู่กับบ้านอยู่กับธรรมชาตินะคะ บางคนอยู่กับป่าเขานะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าชาววันเสาร์เนาะไม่อยากจะทำอะไรเลยนะ อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อยากจะนอนอยู่กับบ้านนะคะ แต่ด้วยงานด้วยหน้าที่บางคนอาจจะต้องอยู่ในอยู่ในคำว่าความความรับผิดชอบอยู่นะ เพราะ Strength เนี่ยนะคะ เรียกว่างานยุ่งงานเยอะนะคะนะ บางคนอาจจะยังยุ่งวุ่นวายอยู่กับงานวันหยุดก็ไม่ได้หยุดวันพักผ่อนก็อาจจะพักผ่อนได้ไม่เต็มที่นะคะ แต่ Strength เนี่ยทำงานนอกบ้านเก่งนะ แต่อาจจะไม่เก่งเรื่องงานในบ้านนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ การวางแผนการจัดการนะคะ งานออกแบบงานเขียนแบบ งานที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของคำว่าการจินตนาการไอเดียความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้นะหมอฟ้ามองว่าราบรื่นนะ คุณสามารถที่จะควบคุม control นะคะ ในเรื่องของงานสิ่งต่างๆได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความอึดอัดความเหนื่อยใจความเหนื่อยกายเหนื่อยใจเข้ามานะคะแต่ก็เรียกว่าการงานมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือสิ่งที่คุณเฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่เก่งขยันนะ เรียกว่าทำงานนะคะนะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็คนที่ตัวเองรักนะคะ หรือบางคนการเงินวันนี้นะอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้านะคะ ครีมเครื่องสำอางนะคะ สิ่งต่างๆ บางคนลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยเพื่อที่จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับตัวเองอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ หรือบางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการพักผ่อนการท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ คุณผู้ชายการเงินอาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ ในวันนี้หรือถ้าในเรื่องของความรักนะ ความรักวันนี้ชาววันเสาร์นะคะ เรียกว่า <coughs> หาเวลาให้กับคนรักบ้างนะ เรียกว่าคนรักคุณเขาอาจจะกำลังเฝ้ารอเฝ้าคอยคุณอยู่นะคะเรียกว่าหาเวลาพูดคุยกันนะคะ อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ หรือว่าพาคนรักเนี่ยนะคะ ไปปิกนิกไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง จะทำให้ความรักของคุณแฮปปี้มากขึ้นค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าถ้าคุณอยากจะมีความรักนะคะ คุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ อย่าอยู่แต่ห้อง อย่าอยู่แต่ที่ทำงานนะคะ ออกไปเจอเจอผู้คนสังคมนะคะ แล้วลุกขึ้นมาแปลงโฉมตัวเองด้วยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะพบคนถูกใจค่ะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ วันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ บางคนกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบ อั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆ แล้วก็อย่าอั้นฉี่นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ ทุกๆวันใหม่คือโอกาสของเธอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขแปด มีเลขสอง และเลขหนึ่งค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ